สวัสดีค่ะ นี่คือข้อความจากคนบนฟ้านะคะ ที่เขาอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ เขาได้บอกว่าณช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่อยู่ในระหว่างรอยต่อของการเปลี่ยนผ่านนะคะ การเปลี่ยนผ่านทิศทาง เปลี่ยนผ่านดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าหากดวงชะตาของเพื่อนๆที่ผ่านมา ใครที่ประสบพบเจอกับปัญหา หรือประสบพบเจอกับอุปสรรคอะไรบางอย่าง เร็วๆนี้ค่ะคุณจะได้รับคำตอบหรือจะได้รับการช่วยเหลืออย่างเขาเรียกว่าอย่างยุติธรรมนะคะถ้าหากใครมีคดีใครติดขัด ปัญหาตรงไหนก็จะได้รับความเป็นธรรมนะคะ ได้รับความเป็นธรรม ได้รับความชัดเจนแบบตรงไปตรงมา แล้วก็เขาบอกว่าณช่วงเวลานี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งออกตัวหรืออย่าเพิ่งรับปากอะไร ให้อยู่แบบเงียบๆไปก่อน อย่าเพิ่งไปมีปากเสียง หรืออย่าเพิ่งไปทำมีปัญหา มีแบบคดีความต่อความยาวสาวความยืดกับใครนะคะ เพราะมันจะไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวคุณ ให้อยู่เงียบๆ รอดูสถานการณ์ให้มีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยออกตัวแล้วค่อย take action เนาะ โอเค วันนี้แม่หมอขอตัวลาไปก่อนนะคะ ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ